เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เศรษฐาเผยข่าวดีจีนยกเว้นวีซ่าเข้าประเทศไทยให้กับนักท่องเที่ยวไทยแบบถาวรเริ่ม 1 มีนาคมนี้ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงการยกเว้นวีซ่าชั่วคราวให้กับคนจีนที่เข้ามาประเทศไทยที่จะหมดเขตวันที่ 29 เดือนตุลาคม ขออภัยครับ เดือนกุมภาพันธ์นี้ ซึ่งนโยบายของรัฐบาลนี้จะยกระดับความภาคภูมิใจของพาสปอร์ตไทยและวันนี้เป็นข่าวดีที่จีนจะยกระดับยกเว้นวีซ่าถาวรให้กับไทย โดยจะเริ่มวีซ่าขออภัยครับ โดยจะเริ่มฟรีวีซ่าจีนวันที่ 1 มีนาคม 2024 นี้ ซึ่งจะทำให้การเดินทางของทั้งสองประเทศไม่ต้องมีวีซ่าซึ่งกันและกันถือเป็นการยกระดับความสัมพันธ์ของพาสปอร์ตไทยให้กับนักท่องเที่ยวที่อยากจะเดินทางไปมาหาสู่ระหว่างกัน โดยได้แจ้งไปที่กรมประชาสัมพันธ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ประชาสัมพันธ์ว่าขณะนี้ไทยพร้อมที่จะเปิดประเทศและดูแลนักท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศให้ดี ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดี ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ